ครับวันนี้นะครับพามาชมบรรยากาศที่ดินนะครับในสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับวันนี้ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินนะครับไร่อ้อยนะครับอยู่หลังที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะครับวันนี้ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด แล้วก็น้องแหม่มนะครับดูแลตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงวันโอนวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับเคยผ่านตานะครับคลิปวิดีโอของเราแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับรูปแปลงสวยนะครับติดถนนสารประโยชน์นะครับอยู่หลังที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทำเลนะครับที่ราคาถูกนะครับเหมาะกับการสร้าง
บัตรคิวสีส้มสี่สิบสามมีไหมคะสี่สิบสาม
บ้านสวนการเกษตรนะครับปลูกพืชผักผลไม้นะครับแล้วก็ทำ อ่าบ้านสวนได้นะครับผมอยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับอยู่ใกล้ตลาดนะครับอ่าทำเลดีมากๆราคาถูกมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับต้องขอบพระคุณทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับที่ให้โอกาสนะครับน้องแหม่มนะครับแล้วก็ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับดูแลนะครับตามการตลาดนะครับตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงวันโอนในวันนี้เลยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงนะครับรอโฉนดนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับหากมีเวลาเหลือนะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมนะครับ
ขอเชิญหมายเลข สาม ศูนย์
ใน
สอง
ที่ดินแปลงต่างๆเพิ่มเติมนะครับผม
หก ที่ช่องบริการสามค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ